แหวนเลือดนกตอนที่ 4พาหัวหน้าเข้าไปในหมู่บ้านเถอะครับตอนนี้เราไม่มีทางเลือกมากนักนะครับ แล้วอีกอย่างทางที่จะเข้าเมืองมันก็ไกลโขกว่าจะหารถได้หัวหน้าอาการแย่กันพอดีเดชเริ่มไม่พอใจ ไม่พวกแกก็อย่าไปงมงายตามคนเถื่อน มีอย่างที่ไหนคนไม่สบายเขาจะต้องพาไปหาหมอ นิรดาแผดเสียงตาโต มันก็จริงของนิรดา เรื่องความเชื่อของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่า ใครที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนิรดาแสดงออกชัดเจนว่าไม่เชื่อเรื่องลึกลับพวกนี้ แต่เธอก็บอกกับตัวเองว่าเธอเองก็กลัวมันเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเธอเชื่อหมอแน่นอนแต่ต้องไม่ใช่หมอผี ส่วนตัวของเดชเชื่อเรื่องทำนองนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และเขาก็ เห็นมานักต่อนักแล้วว่าหมอผีสามารถรักษาโรคบางโรคได้จริง เสียงส่วนใหญ่ลงความเห็นแล้วว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านแสนภูดาษ เพื่อรักษานายตัวเองตามคำแนะนำของป้าสมบุญ เสียงเดียวอย่างนิรดาจะทำอะไรได้ เธอได้เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจแต่มันออกมาทางสายตา นางหญิงแก่คนนี้มันเป็นใครถึงได้สารแหน่เรื่องของคนอื่นได้มากมายแบบนี้ นี่คือความคิดแรกที่มันผุดขึ้นมาในใจของหญิงสาว และถ้าเกิดอันตรายต่อแฟนหนุ่มของเธอ ใครจะรับผิดชอบ พวกบ้านป่าเมืองเถื่อนแบบนี้มันก็คงไม่เคยรู้ว่าโลกภายนอกเขาพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว ยังโง่งมโขงกันอยู่อีกไอ้พวกบ้าเธอร่ายยาวในใจเป็นชุด ทั้งหมดหามร่างชายหนุ่มที่ไร้สติมาที่ลานของหมู่บ้าน มีไม้กระดานแผ่นโตต่อเป็นเตียงนอนอย่างดีภายใต้หลังคาทรงไทย สมภพพิจารณาดูแล้วมันน่าจะเป็นที่ประชุมของชาวบ้าน มีชาวบ้านหลายสิบคนที่นั่งรายล้อมรออยู่แล้ว ทุกคนต่างจ้องมองมาที่ร่างที่ไร้วิญญาณของชายหนุ่ม ภาคีเป็นที่รู้จักของชาวบ้านแสนภูดาษไปเสียแล้ว ร่างกายของชายหนุ่มถูกหามเข้ามาใกล้ ชาวบ้านบางคนถึงกับอ้าปากแถมเอามือปิดปากด้วยความตกใจ บางคนถึงกับลุกขึ้นยืน แล้วตบอกผาง สมภพเริ่มสงสัยว่าชาวบ้านเขาตกใจเพราะว่านายหนุ่มป่วยด้วยอาการประหลาดหรือเป็นเพราะว่าหน้าตาอันหล่อเหลาของภาคีกันแน่ นิรดาเดินไม่ค่อยเต็มเท้านักเธอคิดอย่างเดียวว่าจะมีเชื้อโรคหรือสัตว์ประหลาดแปลกประหลาดอะไรไหม มันจะกระโดดมาเกาะที่ขาของเธอ เสื้อผ้าที่ชาวบ้านสวมใส่อยู่นั้นเธออยากจะวิ่งเข้าไปกระชากกระชากแล้วเหวี่ยงทิ้ง แล้วตะโกนก้องว่าที่บ้านฉันมีเสื้อที่ใส่แล้วแต่ใหม่กว่านี้เป็นร้อยเท่า เธอจะขนใส่รถสิบล้อเอามาให้พร้อมกับมองด้วยหางตาเบ้ปากใส่ เอาพ่อหนุ่มนอนลงตรงนี้แหละป้าสมบุญบอกพร้อมกับยืนมองดูภาคี ป้าสมบุญถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของหมู่บ้านนี้ ทุกคนนับหน้าถือตาป้าสมบุญแกเป็นอย่างมาก แกเป็นคนถือศีลกินเจไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจิตใจผ่องแผ้ว เรื่องราวของเจดีย์องค์ใหญ่ที่หายุคสมัยไม่ได้องค์นี้ ชาวบ้านทุกคนต่างเข้าใจว่าป้าสมบุญคนนี้แหละที่ล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวของแกเองกลับปฏิเสธทุกกรณี แกยืนกรานอย่างเดียวว่าไม่รู้ จะรู้ได้ยังไงกันล่ะก็ฉันอายุแค่60กว่าปีเท่านั้นเอง มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุมากกว่าฉันยังไม่รู้ไม่ทราบกันเลย แล้วคนธรรมดาอย่างฉันจะรู้ได้ยังไงนี่คือคำปฏิเสธที่ป้าสมบุญใช้พูดอยู่บ่อยๆทุกคนในหมู่บ้านก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี มันเป็นของธรรมดานั่นแหละที่ชาวบ้านจะไม่เชื่อ เหมือนกับคนที่พูดอะไรออกมาแล้วไม่มีคนเชื่อเอาเลยถึงแม้จะพูดความจริง ป้าสมบุญเองก็เช่นกัน ไม่ว่าแกจะพูดหรือชี้แจงยังไงชาวบ้านก็ยังปักใจเชื่อว่าแกเป็นคนที่ไม่ธรรมดา มันจะได้กลับเหรอ เสียงแหบแห้งของชายชราพูดลอยตามลม แก นิรดาพูดออกมาเบาๆชายชราคนนี้ เธอเคยเห็นเคยเจอที่เจดีย์เก่า สภาพเหม็นสาบพอๆกับเจดีย์ที่เก่าทรุดโทรม แต่วันนี้มันมาในมาดใหม่ เสื้อผ้าดูดีขึ้นกว่าเก่าสะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเหมือนวันก่อน แต่หน้าตามันก็ยิ่งน่ากลัวและน่าขยะแขยงเหมือนเดิม เธอสบถในใจซะยืดยาว และนิรดายังสังเกตอีกว่าไอ้พวกชาวบ้านมันต่างพากันยกมือไหว้ อุ๊ยเก๋เนาะ เธอเบ้ปากนิดตามสไตล์หยิ่งๆ ตอนนี้ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง เธอขอแค่ให้ภาคีแฟนหนุ่มของเธอหายแล้วตื่นกลับมาเป็นปกติ เธอยืนอยู่ไม่ห่างแฟนหนุ่ม ฮ่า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 นางหนูเอ้ยข้าละสงสารเองยิ่งนัก ชายชราพูดพร้อมกับเดินมาตบบ่าเบาๆ อี เธอเบ้ปากในใจ แกเป็นใครเป็นโคตรเหง้าฝ่ายไหนของคนอย่างฉันอย่างนั้นเหรอถึงได้เดินเข้ามาแสดงความเห็นใจให้กับฉันน่ะฉันไม่ต้องการนิรดาอยากจะวิ่งไปกระโดดบ่อน้ำที่สะอาดหรือไม่สะอาดก็ได้อยากจะล้างตัวล้างเสื้อผ้าที่ชายชราสัมผัส ดูสิ มันยังยืนอยู่ใกล้ๆอีเธออยากจะกรี๊ดให้เต็มเสียงออกมายังไงยังไงก็ต้องกลับมาแต่จะได้กลับไปหรือเปล่า อะไรนิรดาเค้นเสียง สมภพรีบห้ามทัพพอรู้ว่านิรดาไม่ค่อยจะทนอะไรมากนักสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่เหมาะที่จะมีเรื่องโต้เถียง ชายชราคนนี้เริ่มมีอะไรที่น่าสงสัยซะแล้ว สมภพเริ่มพิจารณาชายชราที่ยืนอยู่ข้างนิรดา เธอเดินเลี่ยงไปอีกด้านของแก เขาอยากจะถามเหลือเกินว่าสิ่งที่แกพูดมานั้นมันมีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่ ถ้ามันจะทำให้นายของเขากลับฟื้นตื่นขึ้นมาได้ เขาสงสัยอยู่ในใจ ชายชราเดินไปที่ลานดินที่มีหินเป็นแผ่นบางๆวางอยู่ ชายชรานั่งลงขัดสมาธิพร้อมกับพนมมือขึ้น ฉับพลันทันใดนั้นท้องฟ้าที่เคยส่องสว่างเจิดจ้า บัดนี้มีเมฆก้อนมหึมาบดบังซะแล้ว บรรยากาศยามนี้ไม่ต่างอะไรกับยามโพล้เพล้ คำโบราณบอกว่าเวลานี้จะเป็นเวลาที่คาบเกี่ยวความเป็นความตาย คนโบราณจะกลัวกันมาก สายลมพัดดังหวีดหวิว แต่ที่น่าแปลกก็คือใบไม้ไม่ขยับเลยสักนิดเดียว สมภพเริ่มขนลุกเสียวสันหลังว่า มันอะไรกันเนี่ย ตัวเขามาอยู่ในดงเวทมนต์คาถาอย่างนั้นเหรอ เขาถามตัวเองในใจแถมขยับตัวเข้าใกล้เดชและคมสัน สองลายนั้นยิ่งกลัวมากกว่าพวกเขา ยืนตัวสั่นรออยู่แล้ว อะไรกันเนี่ย พายุเข้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย นิรดาแหงนมองดูท้องฟ้า อย่าร้องทักอะไร ป้าสมบุญปราม ฮึ ทักบ้าทักบออะไร ก็ท้องฟ้ามันมีก้อนเมฆ พายุมันจะเข้า ยังไม่รู้ตัวอีก อีพวกโง่ นิรดาพยายามชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริง เหตุการณ์ผ่านไปนานนับชั่วโมง ภาคียังไม่มีทีท่าว่าจะตื่นเลยแม้แต่น้อย นิรดานั่งร้อนใจกับอาการของแฟนหนุ่ม เธอเหลือบมองชายชราที่กำลังนั่งพนมมือ ท่องคาถาปากขมุกขมิบ บรรดาชาวบ้านก็พากันพนมมือตาม จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว เธอคิดในใจ นิรดานั่งจับมือภาคีอยู่ไม่ห่าง เธอคิดว่าถ้าภาคีเป็นอะไรไป แล้วเธอล่ะ เธอจะทำยังไง ในเมื่อการเจ็บป่วยที่ไร้สาเหตุครั้งนี้ มันรักษาไม่ได้ เธอแอบสะอื้นเบาๆในใจ แถมยังคิดอีกว่า ถ้าภาคีไม่รั้นที่จะเดินทางมาที่นี่ มันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก ลมยังดังอื้ออึง มันดังอยู่ในหู จนเธอแทบจะทนไม่ได้ มันสร้างความรำคาญให้กับเธอเป็นอย่างมาก ขยับแล้ว มือขยับแล้ว เสียงลุกลี้ลุกลนของคมสัน คือพี่ภาคีขยับแล้ว นิรดายิ้มออกด้วยความดีใจ เธอคิดว่างานนี้เธอรอดตายแล้ว เธอกับแฟนของเธอจะได้กลับกรุงเทพแน่นอน มันไม่ได้เป็นอย่างตาแก่สกปรกนั้นที่ทักเอาไว้ เธอหันไปมองจ้องหน้าชายชราที่กำลังนั่งสวดคาถา นิรดาอยากจะเดินเข้าไปตบหน้าสักฉาดถ้าไม่กลัวสกปรกมือซะก่อน โทษฐานที่ปากดีมาแช่งว่าแฟนหนุ่ม แล้วจะไม่ได้กลับไป เชอะไอ้พวกโง่ ล้าหลังเต่าล้านปี ไอ้เสียงลมบ้านี่ก็ไม่ยอมหยุดพัดเสียที หญิงสาวผ่านตะโลไปทั่วแต่เธอไม่ทันสังเกตว่าเสียงลมที่พัดอยู่นั้นทำไมใบไม้ถึงไม่กระดิก ถ้าเธอเป็นคนช่างสังเกตสักนิดเธออาจจะต้องกรีดเสียงร้องด้วยความตกใจก็เป็นได้ ภาคีคะภาคีภาคีภาคีคะ เธอเขย่าตัวแฟนหนุ่มตื่นสิคะคุณเป็นอะไรกันแน่ แล้วเพียงฟ้าล่ะเป็นใครกัน อะไรนะเสียงหลงของป้าสมบุญ ทุกคนที่ได้ยินเสียงของหญิงสูงวัยพูดออกมาต่างพากันจ้องหน้าเธอ แต่คนอย่างป้าสมบุญอาจจะไม่มีคำตอบให้ใครแน่ๆ เธอเป็นคนที่เก็บความลับได้เก่งพอสมควร เรื่องแบบนี้ป้าสมบุญจะไม่พูดพร่ำเพรื่อ ไม่รู้ว่าจะมีใครเชื่อหรือเปล่าเขาอาจจะคิดว่าแกบ้าก็เป็นได้ แต่คนแสนภูดาเชื่อและก็เชื่อมานานแล้วด้วย เพียงฟ้า เธอกลับมาอีกแล้วนะป้าสมบุญคิดในใจ ใจคอของเธอไม่คิดที่จะไปผุดไปเกิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย ถึงเขาจะเคยผูกพันกับเธอเมื่อครั้งก่อน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ บุญบอกอยู่ในใจแกไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นมาอีก และครั้งนี้แกรู้อยู่แก่ใจของแกแล้วว่ามันจะต้องรุนแรงมากขึ้นเป็นทวีคูณ วิญญาณผีร้ายตนนี้ไม่เคยปล่อยให้ใครหลุดรอดไปได้ แต่เขาล่ะชายหนุ่มที่กำลังนอนอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าของแกอยู่นี่จะต้องหายและกลับไปอยู่ในโลกของเขาป้าสมบุญคิดแบบนี้ หลายครั้งหลายคราที่ป้าสมบุญทุกข์ใจกับเจดีย์องค์นี้ จะว่าไปแล้วมันก็เป็นสมบัติล้ำค่าของแสนภูดา แต่มันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะกับคนต่างถิ่นที่เดินทางมาที่นี่ ครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นมาแล้ว มักไม่ค่อยได้กลับไป ชายหนุ่มผู้นี้ก็คงจะอีกคนหนึ่งสินะ แต่แกก็คงยอมไม่ได้แล้ว อะไรที่ทำให้แกถึงต้องลุกขึ้นสู้ สู้ด้วยความดีของแกที่มีอยู่ การทำบุญใส่บาตรของแกทุกเช้าทุกวันพระแกจะไปวัดนั่งถือศีลภาวนา ครั้งไม่ถ้วนที่แกเข้าวัดก็คงพอจะช่วยพ่อหนุ่มคนนี้ได้แล้วนะแกคิด ไปซะเถอะครั้งนี้ฉันยอมแกไม่ได้อีกแล้วนะเพียงฟ้า ป้าสมบุญยืนมองภาคีพร้อมกับสัญญากับตัวเอง เสียงลมที่ได้ยินกระหน่ำหนักขึ้นจนชวนขนหัวลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวสั่นอย่างกับเจ้าเข้าแน่เสียงชาวบ้านพากันตะโกนมาที่ภาคี ขณะที่ทุกคนกำลังหลบเสียงลม ตามสัญชาตญาณและไม่ทันได้สังเกตอาการของภาคี นายภาคีเป็นอะไรนะป้ารู้ไหม สมภพถามเสียงหลงด้วยความตกใจ รอดูไปก่อนป้าสมบุญพูดด้วยเสียงเรียบ จะมารอดูได้ยังไงกันนะ นิรดาเสียงแหว สั่นแบบนี้แฟนฉันกำลังจะตายนะรีบไปหารถพาเขาไปหาหมอในเมืองไปสิ นิรดาโกรธจัด ภาคีนอนตัวสั่นเทาและกำลังเพิ่มความสั่นเทามากยิ่งขึ้น จนทุกคนตกใจหนักอ้าปากค้างเบิกตากว้าง สมภพเองจะเชื่อเรื่องแบบนี้เอาเสียมากๆก็ยังตกใจเพราะไม่เคยเห็นอาการสั่นอย่างผีเข้าแบบนี้ที่ไหนมาก่อน เขายิ่งเบียดเพื่อนร่วมงานหนักเข้าไปใหญ่ ฮ่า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  เสียงแหบแห้งของชายชราหัวเราะดังลั่นจนน่าเกรงขาม เอาละเรียบร้อยแล้ว เสียงลมสงบทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมปกติ เมฆหมอกที่ลอยฟุ้งอยู่เมื่อครู่หายไปแล้ว เป็นไปได้ยังไงกัน ทุกคนมึนงงกับเหตุการณ์สุดบรรยายนี้ซะเหลือเกิน ภาคี หลงของนิรดาร้องพร้อมกับโผไปกอดแฟนหนุ่มที่กำลังเริ่มรู้สึกตัว ดาเองค่ะมองดาสิคะ ชายหนุ่มลืมตาขึ้นพร้อมกับมองไปรอบๆทั้งๆที่ตัวเขาเองยังนอนอยู่ โดยมีนิรดาแฟนสาวกอดซบร้องไห้อยู่ นี่เขาเป็นอะไรไปนะ เขาถามตัวเอง เขาเริ่มทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด เขาจำได้ว่าอยู่ภายในฐานขององค์เจดีย์โบราณ อ้าว แล้วตัวเขาทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ชายชราเดินเข้ามาหาภาคีที่กำลังนอนอยู่ เป็นยังไงบ้างล่ะหนักหน่อยนะ พูดจบชายชราเดินจากไป ที่ไหนภาคีถาม กลางหมู่บ้านก็นายเป็นลมตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งจะฟื้นนี่แหละสมภพบอก เป็นลมอย่างนั้นเหรอ นี่ ภาคีถามตัวเอง ไม่ ไม่นะเราไม่ได้เป็นลมสักหน่อย ภาคีจำไม่ได้ที่เขาเป็นลมเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวเขาเองก็จำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ มันเป็นเรื่องราวที่ลึกลับไม่สามารถพิสูจน์ได้การที่เขาต้องมาที่นี่มันคงเป็นความลึกลับขององค์เจดีย์ที่นำพาเขาให้มา แล้วมาเพื่ออะไรกัน เพื่อมาหาเพียงฟ้าอย่างนั้นเหรอ หรือต้องการให้เขามาซ่อมแซมบูรณะเจดีย์องค์นี้ เท่านั้นเหรอ มันไม่น่าจะมีเหตุผลเพียงพอสำหรับ เหตุผลข้อหลัง จบตอนที่ 4